オトプシュー、ピエレン。

yo <mulainen> ยอเดี๋ยวนะยอนี่แหละดิหลานานีวายออย่างงี้ได้มั้ยคะมติถ้าเราก็อีซุตัวละปิดโทรโทรนะคะ6:00น. <mulainen> <mulainen> แคนละคู่ส <half> ิเยอะสองคนอ่าด oh, sure. ื <aspiration> ่มเบียร์ได้ไหมคะได้ได้ยได้นั่งได้ประมาณห่ง่เอออึตาสิอันนี้ที่นั่งที่ละห้าสิบนะจ๊ะค่ะเอื้มีสีตุนเตียววอะไรคนเยอะนะคนเยอะ คนเยอะรถก็เยอะยิ่งหน้าเซ็นทันนะคนเยอะมาเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะคนเยอะมาก <laughs> yeah, it's true now we are Lo